สวัสดีสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกัน มา วิเคราะห์กันนะครับ ว่าวันนี้มีคู่ไหนเด็ดคู่ไหนดี แล้วก็ที่สำคัญ คู่ไหนน่าลงทุนนะครับ ประจำวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ ตรงกับวันเสาร์นะฮะ <coughs> ก็ขออภัย เพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่า 2 วันนี้ไปฮิวใจมานะครับ ไปชาร์จแบตมานะครับ ไปพักผ่อน 2 วันนะครับ วันนี้ พลังเต็มที่ละกลับมานะครับทำคลิปเสิร์ฟเพื่อนๆกัน ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะ ก็วันนี้ก็มี 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ จากเซเรียอา2แล้วก็จากลีกเอิง2นะครับ เป็นฟิออเรนติน่าพบกับจูเวนตุสแล้วก็อตาลันตาพบกับเอมโปลีในส่วนของเซเรียอานะครับ ทางลีกเอิงเป็นแรนส์พบล็องส์นะครับ ขออภัยนะครับล็องส์พบกับโมนาโกแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์พบกับสตาร์บูคส์นะครับผมก็ เลือกมานะครับ ก็ไปลองดูว่าคู่ไหนน่าสนใจนะครับเพราะมีเตะเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้นะก็เลือกมา 4 คู่นะครับ มาคุยกัน กับเพื่อนๆนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงนะเดี๋ยวเราก่อนอื่นวันนี้มันไม่มี ผลประกอบการนะครับ ขออภัยเพื่อนด้วยเพราะว่าวันก่อนเราไม่ได้ทำคลิปกันนะครับ ก็ขออภัยตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ หากใครคิดถึงกัน ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ทางติวบอลเต็งก็ต้องการพักร่างกายบ้างนะครับทำงานมาทั้งเดือนทั้งปีทั้งชาตินะครับ พักผ่อนบ้างเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ไปพักผ่อนอย่าลืมนะครับชาร์จแบตให้ร่างกายกันด้วยนะครับ เดี๋ยว แก่ตัวไปนะไปไหนไม่ไหวจะเสียใจทีหลังนะครับ เอาละวันนี้มาดูราคาเปิดกันนะครับ ราคาเปิดของวันนี้นะครับ คู่ของฟิออเรนติน่ากับจูเวนตุสนะครับ ราคาน่ารักนะครับฟิออต่อนะครับครึ่งลูกนะครับ คู่ที่2อตาลันตากับเอมโปลีนะครับ คู่นี้อตาลันตาต่อเยอะไปหน่อยนะเพื่อนนะผมว่านะต่อ 2 ลูกนะครับ คู่ที่3จากลีกเอิงนะครับล็องส์กับโมนาโกนะครับโมนาโกต่อปอปอนะครับราคา 2 คู่หลังน่ารักนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์ต่อกับสตาร์สบุกนะครับผม ปอปอเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าคู่ไหนน่าลงทุนตรงไหนอะไรยังไงนะครับเริ่มที่คู่แรกของวันนี้กันนะครับเพื่อนนะ <coughs> ขอไปอีกครั้งครับ คู่แรกเตะกัน 01:45 นะครับเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับฟิออเรนติน่าพบกับจูเวนตุสนะครับ ในบ้านของฟิออนะครับตอนนี้ยูเวนตุสนะครับ อยู่อันดับที่4นะเพื่อนนะก็รู้กันดีแล้วแหละนะครับว่ายังไงยูเวนตุสก็จบที่อันดับ 4 จบที่ top 4 แน่นอนสำหรับฤดูกาลนี้อันดับไม่ขยับแล้วนะครับในส่วนของฟิออเรนติน่านะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 7 นะครับมี 59 แต้มแต้มเท่ากันกับอตาลันตานะครับก็มี ความเสี่ยงบางอย่างอยู่ในส่วนของฟิออเรนติน่านะครับยังไว้ใจทางวางใจอะไรไม่ได้นะครับในส่วนของ ฟิออนะครับ คู่นี้นะฮะครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นยูเวนตุสนะครับเก็บชัยชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์2-0นะครับแล้วก็เป็นยูเวนตุสเองนะครับที่ชนะฟิออมา 3 นัดติดพร้อมกับ3 clean sheet นะครับภาพรวมทั้งหมดก็เป็นยูเวนตุสทั้งหมดเลยนะครับที่ครองความได้เปรียบเหนือฟิออเรนติน่านะครับ มาดูภาพรวมของทั้งคู่สักนิดหนึ่งในฤดูกาลนี้นะครับโอ้โห เกมในบ้านของฟิออนะครับใช้ได้เลยนะเพื่อนนะ18 นัดนะครับชนะ 12 ครับแพ้ 4เสมอแค่ 2 นะครับ win rate อยู่ที่ 66.7% นะโอ้อยู่อันดับ 3 ของลีกนะครับในส่วนของเกมรับในบ้านหนูใช้ได้มากนะครับเกมรับของฟิออนะครับในส่วนของยูเวนตุสนะครับ เกมเยือนนะครับแพ้แค่ 3 นะครับชนะ 10 เสมอ 5 นะครับ win rate อยู่ที่ 55.6% นะตรงนี้ ฟิออยังคงได้เปรียบยูเวนตุสอยู่หากมองแค่ภาพรวมนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานล่าสุดนะครับของฟิออนะครับแพ้มานะครับแพ้ซามโดเรียมานะครับ1-4หูยับเยินมากนะครับหลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยโค่นโรม่าลงได้นะครับนัดต่อมาเนี่ย ใครไปทางฟิออนี่ก็เจ็บพอสมควรอยู่นะทรงกำลังมาดีเลยนะล้มโรม่าได้ในบ้านนะครับ ในส่วนของเกมในบ้านนะครับของฟิออแม้ว่านะครับช่วงหลัง เกมในบ้านเนี่ยจะดูดีนะครับแต่4นัดหลังเนี่ยมีสะดุดอยู่นิดนึงนะครับในนัดที่เจอกับ อูดิเนเซ่นะครับ0-4นะฮะแพ้ไปนัดนี้นะครับก็ถือว่า ยังไม่ complete เท่าไหร่นะครับสำหรับฟอร์ม4นัดหลังของฟิออแม้ว่า3นัดที่เหลือจะชนะไปทั้งหมดพร้อมกับ clean sheet ทุกครั้งใน3นัดนะครับ ล่าสุดนะครับยูเวนตุส <clears throat> ทางส่วนของทีมเยือนนะครับผลงานล่าสุดเสมอนะครับเสมอกับลาซิโอนะครับ2-2นะครับ หลังจากที่รู้ตัวนะครับว่าจบอันดับ4แน่ๆเนี่ยก็ <laughs> ไม่เอาอะไรเลยนะครับก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย อาจจะไปเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับในโคปาอิตาเลียนะครับก็นัดนี้น่าจะแพ้ไปถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเสมอในเวลา2-2นะครับแต่สุดท้ายก็แพ้ไปน่าเสียดายเหมือนกันในส่วนของยูเวนตุส ฤดูกาลนี้นะครับสำหรับถ้วยนี้นะในส่วนของเกมเยือนนะครับ หากโฟกัสแค่เกมเยือนของยูเวนตุสแพ้เจนัวนะครับเพียงแค่1ครั้งที่เหลือชนะซัสโซโลชนะกายารีก็ถือว่า ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะหากเทียบกับฟอร์ม โดยรวมช่วงหลังของทั้งคู่นะครับทั้ง ฟิออแล้วก็ยูเวนตุสนะครับค่อนข้างไล่ขี่กันมาเลยนะครับ นัดนี้นะฮะเป็นโอกาสสุดท้ายนะครับสำหรับฟิออเรนติน่าหากเก็บชัยชนะไม่ได้เนี่ยโอกาสนะครับเพื่อนะโอกาสที่จะได้ไปยูโรป้าเนี่ยและก็คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย ก็จะน้อยลงไปทุกทีนะครับเพราะมีนะครับอตาลันต้าเนี่ยจี้ท้ายมาอยู่นะครับนัดนี้เนี่ยดันมาเจอกับยูเว่นะครับยูเวนตุสที่แม้จะลอยลำไปแล้วในฤดูกาลนี้นะครับแต่พวกเขาน่าจะต้องการเนี่ยน่าจะต้องจัดพิธี อะไรบางอย่างแหละต้องส่งท้ายเปาโลดิเบลล่ากับจอร์โจคิเอลินี่นะครับอย่างสวยๆแน่นอนเพราะว่าทั้งสองเนี่ย คิเอลินี่เนี่ย กับเปาโลดิเบลล่าน่าจะเป็น free agent ถ้าผมฟังข่าวมาไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดเพื่อนๆก็แย้งได้นะครับน่าจะเป็น free agent ทางสโมสรไม่ต่อสัญญานะครับโอ้โหนี่จอร์โจคิเอลินี่อยู่น่าจะ17 ปีนะครับ16-17 ปีต้องมีนะครับอยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับก็แก่แล้วนะครับก็ทางสโมสรก็ไม่ได้ต่อสัญญานะครับค่อนข้างน่าเสียดายนะครับก็ นัดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นงานยากของฟิออเต็มๆนะครับฉะนั้นผมว่าคู่นี้นะ ยูเว่น่าจะส่งท้ายทางดิเบลล่ากับเคลินี่นะสวยๆแน่นอนนะครับ <coughs> ราคานะครับมัน <coughs> ขออภัยนะครับราคาเราเปิดมาที่ฟิออต่อครึ่งลูกนะครับคู่นี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นยูเว่ที่ชนะขอรองไปทางยูเว่นะแม้ว่าเกมรับในบ้านของฟิออเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยจะถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ออกมีลูกแผ่วให้เห็นนะก็ ขอลงใจไปทางยูเว่แล้วกันนะครับเพื่อนๆว่ายังไงเห็นยังไงนะฮะเม้นมาคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนกันสนุกๆนะครับเพื่อนๆนะมาเม้นมาแนะนำกันได้นะครับมาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ของวันนี้เป็นอตาลันต้าพบกับเอ็มโปลีนะครับตี 1:45 เช่นกันนะครับใครรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็เลือกชมกันได้นะครับเพื่อนๆนะ โดยตอนนี้อตาลันต้านะครับอยู่อันดับที่8นะครับคะแนนมี59แต้มร่วมกันกับฟิออเรนติน่านะครับก็หากใครชนะนะครับหากฟิออแพ้เนี่ยอตาลันต้าก็จะมีสิทธิ์ชิปขึ้นไปอยู่อันดับ7ได้นะครับในส่วนของเอ็มโปลีนะครับฤดูกาลนี้ก็ลอยนะครับอยู่กลางๆตารางนี่แหละนะไม่ไปไหนละนะครับก็จบฤดูกาลเพียงเท่านี้ในส่วนของเอ็มโปลีนะครับล่าสุดนะที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยช่วงต้นฤดูกาลเป็นอตาลันต้านะครับที่ เก็บชัยชนะไปได้ก่อนนะครับด้วยสกอร์4-1นะครับโอ้โหเปิดฤดูกาลมานี่จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับในส่วนของอตาลันต้านะ มาดูภาพรวมนะครับภาพรวมทั้งฤดูกาลของทั้งคู่อตาลันต้านะครับก็เกมเยือนเกมเหย้าในบ้านฤดูกาลนี้ทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับเพื่อนๆนะไม่ดีเหมือนเกมเยือนนะ18 นัดเนี่ย หนักเสมอไปหน่อยนะครับเสมอ8แพ้6นะครับชนะแค่4นะ win rate อยู่ที่ 22.2% นะครับเพื่อนในส่วนของเกมเยือนของเอ็มโปลีถือว่าทำได้ดีกว่าอตาลันต้าอยู่นิดนึงนะครับ18 นัดชนะ 5 กับเสมอ 6 แพ้ 7 นะครับเลขเรียงกันสวยงามนะครับ win rate อยู่ที่ 27.8% นะครับนะตรงนี้ เอ็มโปลีก็ถือว่าเหนือกว่าอตาลันต้าอยู่นิดหนึ่งนะครับในส่วนของผลงานล่าสุดนะครับของอตาลันต้าเจอของแข็งนะครับเจอเอซีมิลานนะครับก็ เกินใจจะอดทนนะครับต้านยังไงก็ไม่ไหวหรอกนะฮะแพ้ไป0-2หลังจากนะครับเก็บสถิติสวยงามเลยนะ ไม่แพ้ใครมา4นัดติดนะครับก็เป็นสถิติก็เป็นอันหยุดไว้แค่นั้นนะครับในส่วนของเกมในบ้านนะของอตาลันต้านะครับช่วงหลังมาก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นจากเดิมอยู่หน่อยหนึ่งแต่5นัดหลังนี่ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับในส่วนของอตาลันต้านะก็2นัดหลังก็เสมอโตริโน่เสมอซาแลนิตาน่านะครับในส่วนของเกมรับในบ้านค่อนข้างมีปัญหาในส่วนของอตาลันต้านะครับ ทางเอมโปลีนะครับก็หนักหน่วงเช่นกันนะครับ10นัดหลังเนี่ย ชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับจากนาโปลีนะครับที่เหลือเนี่ยแพ้6เสมอ3นะย่ำแย่มากๆนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับยูเครนในนัดกระชับมิตรนะจำไม่ผิดนะครับ1-3นะครับก่อนหน้านั้นเสมอกับซาแลนิตาน่านะครับ1-1ในส่วนของเกมเยือนนะครับของเอมโปลีก็แพ้ไปทั้งหมดเลยนะครับ4นัดหลังนี้นะ ก็ แพ้อินเตอร์นะครับเจอของหนักก็แพ้ไปธรรมดาแพ้ อูดิเนเซ่ 4-1 นะครับแพ้ ฟิออนะครับแพ้เอซีมิลานนะครับเจอของหนักทั้งนั้นเลยนะ4นัดหลังก็เป็นอันแพ้ไปทั้งหมดในส่วนของเกมเยือนนะครับ นัดนี้นะครับก็เป็นนัดสำคัญอีกหนึ่งนัดอีกแล้วนะครับของอตาลันต้านะครับหากพวกเขาชนะนะครับก็ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับทั้ง ตั๋วนะครับของยูโรป้าแล้วก็ คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับที่ต้อง แต่นะครับก็ต้องรอนะครับลุ้นผลของทั้งโรม่าแล้วก็ฟิออเรนติน่านะครับซึ่งหากเทียบกันนะครับจากฟอร์มการเล่นในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลผมว่า ฟอร์มนะครับของอตาลันต้าทำได้ดีกว่าพอสมควรเลยนะครับแม้ว่าเกมในบ้าน5นัดหลังเนี่ยจะไม่ชนะเลยก็ตามนะครับแต่ว่าเอมโปลีนั้น หนักเลยครับหนักข้อเลยนะครับ10นัดล่าสุดนะครับผมย้อนไปให้นะสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะนัดที่เจอกับนาโปลีนั่นแหละที่บอกไปนะครับดังนั้น ตรงนี้แล้วนะครับผมว่าอตาลันต้านำเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้เนี่ยราคาเปิดมา ผมว่าโหดร้ายไปหน่อยนะครับเพื่อนนะต่อทั้ง2ลูกนะครับคู่นี้ผมว่าอตาลันต้าชนะแหละนะครับแต่ก็ไม่น่าจะขาดขนาดนั้นนะครับคู่นี้ผมขอรองไปที่เอมโปลีนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวขอเบรกนิดนึงนะเสียงเริ่มหายนะครับก่อนจะไปคู่ที่3นะเพื่อนนะ มาต่อกันนะครับคู่ที่3ขยับมาทางลีกเอิงนะครับ เป็นล็องส์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนาโกนะครับคู่นี้เตะกันดึกเลยนะตี 2นะครับคืนวันเสาร์ตามเวลาบ้านเรานะครับโดยตอนนี้ล็องส์นะครับอยู่อันดับที่7นะมี61แต้มก็ยังพอมีลุ้นนะครับตั๋ว บอลถ้วยยุโรปอื่นๆฤดูกาลหน้าอยู่นะครับห่างจากนี้เพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองกับห่างจากสตาร์บุกนะครับเพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองในส่วนของโมนาโกนะครับยังอยู่อันดับที่2เนี่ยมี68แต้มเท่ากันกับมาร์เซย์นะครับ ก็ประตูได้เสียดีกว่านะเท่านั้นเองนะครับก็ ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้นะครับก็หากจะนะครับเลื่อนได้ตั๋วเลื่อนชั้นไป group stage เลยก็ต้องรักษานะครับ อันดับที่2ไว้ในส่วนของโมนาโกนะครับ ล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยเป็นโมนาโกนะครับชนะไปด้วยสกอร์4-2นะครับภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลนะก็เป็นโมนาโกนะครับที่ครองความได้เปรียบเหนือล็องส์นะครับชนะ6ครั้งนะครับล็องส์ชนะเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองนะฮะก็ตรงนี้เป็นโมนาโกอยู่ที่เหนือกว่านะครับมาดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะครับโมนาโกก็ยังถือว่าทำได้ดีในส่วนของเกมเยือนฤดูกาลนี้นะครับ18 นัดชนะ 8 แพ้ 6 เสมอ 4 นะครับ win rate อยู่ที่ 14.4% นะในส่วนของล็องส์นะครับเกมในบ้านก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับ18 นัดแพ้แค่ 3 นะครับชนะ 9 เสมอ 6 นะฮะ win rate อยู่ที่ 50% นะตรงนี้ก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับขับเคี่ยวกันนะครับล็องส์เหนือกว่าอยู่หน่อยหนึ่งสำหรับเกมในบ้านนะครับ ในส่วนของ ผลงานล่าสุดนะครับของล็องส์นะครับบุกไปเยือนทรัวสนะครับชนะมา3-1นะครับทำให้ตอนนี้ล็องส์นะครับผลงานล่าสุดนะครับไม่แพ้ใครนะครับมาโอ้7นัดติดนะครับก่อนหน้านั้นแพ้สตาร์บุกมาก็มี clean sheet ติดไม้ติดมือไปเนี่ย2ครั้งด้วยกันก็ถือว่าทำได้ดีมากๆฟอร์มช่วงหลังของล็องส์นะครับเกมในบ้านของล็องส์นะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลย4นัดหลังนะครับแย่สุดก็คือเสมอกับนองนะครับที่เหลือชนะไปทั้งหมด3ครั้งพร้อมกับ2 clean sheet โอ้ยอดเยี่ยมนะครับฟอร์มช่วงหลังของล็องส์โมนาโกโอ้สิบนัดหลังก็ดูดีเช่นกันนะครับยังไม่แพ้ใครเลยเสมอสปอร์ติ้งบราก้าเท่านั้นเองนะครับในศึก ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับไม่ใช่ในลีกด้วยนะก็หลังจากนั้นมานะครับมีหลังจากยูโรปาลีกเนี่ยมีเจอกับเปเชนะถล่มเปเช 3-0 เซอร์ไพรส์มากนะครับนัดนี้นะและก็หลังจากนั้นมานะครับก็ไม่แพ้ใครอีกเลยเก็บชัยชนะ เรื่อยมาในส่วนของโมนาโกนะครับมี3 clean sheet ติดมือจาก 9 นัดหลังที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับนัดล่าสุดถล่มเรสไป4-2นะครับยอดเยี่ยมมากนะครับฟอร์มโดยรวมของโมนาโกช่วงหลังนะครับ นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับที่ผมเลือกมานะครับเพราะว่ามันมีเหตุบางอย่างที่ผมเลือกมานะครับก็ นัดนี้เป็นนัดชี้ชะตาของโมนาโกนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าแชมป์เนี่ยไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่ายังไงต้อง แย่งชิงที่นั่งนะครับ เขาเรียกว่ายังไง <laughs> ผมจะเรียกยังไงก็บอกไม่ถูกนะฮะ ก็เขาเรียกว่าเป็น ตั๋วนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิ้นพันกลายเป็น group stage นะครับก็ไม่ต้องไปเตะรอบ qualify นะครับถ้าอยู่ที่3เนี่ยยังมาร์เซย์เนี่ยก็ต้องไปเตะ รอบนะครับ qualify อยู่หากจะต้องการความสะดวกสบายนะครับ ต้องนะครับแย่งชิงนะครับกับมาร์เซย์กันอีกหนึ่งนัดนะครับหากชนะล็องส์นัดนี้ไปได้ก็ได้ตั๋วไป group stage แบบสบายๆนะครับซึ่งจากผลงานที่ผ่านมานะครับช่วงโค้งสุดท้ายนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับเป็นโมนาโกนะครับที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกว่านะครับตั้งแต่สามารถล้มเปเชลงไปได้นะครับพวกเขาก็เก็บชัยชนะตั้งแต่นั้นมาเรื่อยมาจนถึงตอนนี้ก็9นัดติดซึ่งผมว่าโมนาโกไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็ราคาที่เปิดมาก็น่ารักทีเดียวต่อปอปอนะครับคู่นี้ผมขอลงไปที่โมนาโกนะครับผม มาถึงนะครับคู่สุดท้ายนะครับของ วันนี้นะครับเป็น โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับจะเปิดเวโลโดรมนะครับรับการมาเยือนของสตาร์บุกคู่นี้ก็ตี 2นะครับคืนวันที่ตามเวลาบ้านเราใครเชียร์ทีมไหนก็เลือกชมได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับเพื่อนนะตอนนี้มาร์เซย์อยู่อันดับที่3มี68แต้มร่วมกันกับโมนาโกนะครับในส่วนของสตาร์บุกนะครับอยู่อันดับที่60อยู่อันดับที่5นะครับอุ้ยวูลวนอีกแล้วนะครับมี63แต้มแต้มห่างจากเรนส์เพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองทั้งหมดนี้เตะเท่ากันนะครับตอนนี้เหลือนัดสุดท้ายแล้วในส่วนของลีกเอิงนะครับล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันเป็นมาร์เซย์นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0ทำให้10นัดหลังนะครับที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยจากทุกรายการนะครับมาร์เซย์ยังไม่เคยแพ้ให้กับสตาร์บุกเลยสักครั้งเดียวนะครับก็ถือว่าภาพรวมทั้งหมดเป็นมาร์เซย์นะครับกำความได้เปรียบไว้ในมือในส่วนของคู่นี้นะครับ มาดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะครับมาร์เซย์นะครับแม้ว่าจะทำผลงานเกมเยือนได้ดีที่สุดใน ลีกเอิงฤดูกาลนี้นะครับแต่เกมเหย้าในบ้าน ย่ำแย่มากๆนะครับ18 นัดเสมอ 5 แพ้ 5 ครับชนะแค่ 8 win rate อยู่ที่ 44.4% ในส่วนของ สตาร์บุกนะครับเกมเยือน18 นัดชนะ 6 นะครับเสมอ 7 แพ้ 5 นะครับ win rate อยู่ที่ 33.3% นะตรงนี้แม้ว่าเกมเหย้าในบ้านของมาร์เซจะค่อนข้างนะครับแย่กว่าเกมเยือนแต่ว่าก็ยังได้เปรียบนะครับสตาร์บูอยู่พอสมควรนะครับ <coughs> ผลงานล่าสุดของมาร์เซนะครับ หลังจากชนะลอริยองมาได้ก็พลาดสะดุดขาตัวเองแพ้แรนส์มานะครับด้วยสกอร์0-2นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายในนัดล่าสุดนี้นะครับ น่าจะลอยลำแท้ๆนะครับก็พลาดไปในส่วนของเกมในบ้านนะครับของมาร์เซย์4นัดหลังนะครับแพ้นะครับลียงไป1ครั้งนะครับที่เหลือเนี่ย เสมอนะครับกับเฟยนูดนะครับรอตเตอร์ดัมนะครับ 0-0 นะครับในเวลานะก็ แพ้ไปนะครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็พลาดท่าแพ้ไปก็เกมในบ้านก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในส่วนของ4นัดหลังนะชนะน้องชนะมงปลีเย่นะครับแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวให้กับลียงนะครับในส่วนของสตาร์บุกนะครับล่าสุด ชนะแกลกมงฟุตมา1-0ทำให้ตอนนี้สตาร์บุกไม่แพ้ใครมา3นัดติดแล้วถือว่าเอาเหมือนกันนะครับ3นัดหลังของสตาร์บุกในส่วนของเกมเยือนนะครับกลับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนนะ4นัดหลังชนะไปเพียงแค่นัดเดียวที่เจอแบรสเท่านั้นเองที่เหลือแพ้ลิวนะครับเสมอทรัวสแล้วก็เสมอกับลอริยองนะครับทำได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ในส่วนของเกมเยือนของสตาร์บุกช่วงหลังนะครับ คู่สุดท้ายนี้นะครับขยี้ใจสุดๆนะครับซึ่งหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับแพ้ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเสียที่นั่งในเกมสำคัญของบอลถ้วยฤดูกาลหน้าได้นะครับทั้งมาร์เซย์นะครับหากแพ้เนี่ยก็อาจจะเสียตัวไป UCL เลยทีเดียวนะครับแล้วก็หากสตาร์บุกแพ้นะครับก็อาจจะเสียที่นั่ง ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเช่นกันนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นแน่ๆนะครับเพื่อนๆแต่ทางมาร์เซย์นั้น ดีกว่าหน่อยตรงที่นะครับขอเพียงแค่เสมอก็จะการันตีตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับซึ่งผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสสูงนะครับที่ผลจะออกมาหน้านั้นนะครับเพื่อนนะเพราะว่า ล่าสุดนะครับที่สตาร์บุกบุกไปเยเวโลโดรมนะครับนัดนั้นจบลงด้วยการเสมอนะครับแล้วก็ด้วยผลงานของพวกเขาในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวจาก10นัดหลังนะครับแม้ว่าภาพรวมของมาร์เซย์จะดูดีกว่าแต่ว่าคู่นี้เนี่ยผมว่าน่าจะออกมาที่เสมอ นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเกมของมาร์เซย์ช่วงหลังเนี่ยก็กระท่อนกระแท่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาคู่นี้เนี่ย เป็นนะครับมาร์เซย์นะครับมันต่อมานะครับปอของเรา แต่เรามองว่าคู่นี้มันน่าจะเสมอเนาะก็เลยรองนะครับไปที่สตาร์บุกนะครับสำหรับ คู่ของสุดท้ายของวันนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลของเตียวมันเต็งก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ สรุปสาระสำคัญนะครับเราจะ ทำไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับคนใดที่ขี้เกียจฟังนะครับที่เราคุยกันมาจะมาฟังสรุปเลยก็ได้มาลุยกันนะครับสรุปของวันนี้คู่แรกฟิออเรนติน่ากับยูเวนตุสนะครับก็คู่นี้เนี่ย ผมว่ายูเวนตุสน่าจะนัดจัดเป็นนัดฉลองนะครับเพราะว่านัดที่แล้วที่เล่นในบ้านเนี่ยมันไม่ใช่นัดสุดท้ายนะก็เป็นเปาโลดิเบลล่ากับจอร์โจเคเลนี่นะครับที่จะจบซีซั่นนี้สุดท้ายนะครับหมดซัมเมอร์นี้กับยูเวนตุสนะครับก็น่าจะ ส่งท้ายกันอย่างสวยสดงดงามแหละผมว่าแล้วก็ฟอร์มโดยรวมของยูเวนตุสก็ถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับคู่นี้เนี่ยฟิออต่อครึ่งลูกนะครับผมขอรองไปที่ยูเว่นะครับคู่ที่2อตาลันตากับเอมโปลีนะครับก็ คู่นี้ก็เป็นคู่สำคัญนะครับแต่ว่าอตาลันต้ามันต่อมาโหดไปนะครับผมมองว่าอตาลันต้าเนี่ยมันดีกว่าเอ็มโปลีอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่า2ลูกเนี่ยมันก็น่าจะหนักข้อไปหน่อยนะครับผมเลยขอรองนะครับไปที่เอ็มโปลีแล้วกันนะครับคู่ที่3ล็องส์กับโมนาโกนะครับก็ คู่นี้นะครับผม ลงไปที่โมนาโกนะครับเพราะโมนาโกมันต่อปอมาเพราะยังไงโมนาโกเนี่ยโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกว่าอยู่แล้วทั้งฤดูกาลนี้ตั้งแต่ล้มเปเชลงมาได้นะครับเก็บชัยชนะต่อกันเรื่อยมาเลยนะครับ9นัดติดยังไงก็เป็นโมนาโกนะครับคู่นี้นะผมลงไปที่โมนาโกแล้วก็คู่สุดท้ายโอลิมปิกมาร์เซย์กับสตาร์บูนะครับก็ เป็นศึกแย่งชิงนะครับตั๋ว ไปบอลถ้วยฤดูกาลหน้านะครับ ซึ่งมาร์เซย์นั้นต้องการแค่เสมอเท่านั้นเองนะครับก็จะการันตีตั๋ว UCL ส่วนสตาร์บุกก็ต้องการเก็บชัยชนะนะครับแต่ผมว่าด้วยฟอร์มนะครับโดยรวมของมาร์เซย์ก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สตาร์บุกเองนะครับช่วงโค้งสุดท้ายมาก็ฮึดอยู่เหมือนกันนะครับคู่นี้ผมเลยมองว่าน่าจะจบลงที่เสมอนะครับแล้วก็เป็นมาร์เซย์มันเปิดมาต่อปอปอนะครับฉะนั้นผมเลยรองนะไปที่สตาร์บุกนะครับเพื่อนนะในกรณีถึง ก็จบกันไปนะครับสำหรับ4คู่วันนี้ในส่วนของติวบอลเต็งประจำวันที่นะครับ21 พฤษภาคมนะครับวันเสาร์นะ <coughs> ก็ ขอบคุณนะเพื่อนๆที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับหายไป2วันก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็หวังว่าข้อมูลที่คุยกันไปนะครับจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังเหลือเกินนะครับว่าข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์แหละนะครับก็ ยังไงก็ขอเพื่อนๆนะครับดูบอลอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็โชคดีในการลงทุนนะวันนี้ติวบอลเต็งต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ